นางเอกไทยสุดฟินกระทบไหล่ฮันโซฮี สวยคูณสองกินกันไม่ลงจริงๆ ถูกพูดถึงสนั่นโลกออนไลน์กับความน่ารักและเป็นกันเองของนางเอกซุปตาร์เกาหลีใต้ฮันโซฮีที่บินลัดฟ้ามาเยือนเมืองไทย ร่วมงาน Omega Her Times นิทรรศการนาฬิกาสำหรับสุภาพสตรีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาณ ลานพาร์คพารากอน โดยงานนี้ฮันโซฮีมาในฐานะ brand ambassador นาฬิกาหรู และงานนี้นอกจากฮันโซฮียังมีเหล่าซุปตาร์ดังคนไทยอีกหลายคนตบเท้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก และหนึ่งในนั้นคือนางเอกร่างเล็ก เต้ยจรินทร์พร ทำให้สองสาวสวยได้มีโอกาสกระทบไหล่และร่วมเฟรมกันอย่างเป็นกันเอง และล่าสุดสาวเต้ยได้เผยภาพเซลฟี่น่ารักน่ารักใกล้ชิดกับฮันโซฮีพร้อมแคปชั่นว่า last night ท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมกันสนั่น